เรื่องประกันสังคม ที่อัปเดตที่สุดก็คือการสัมภาษณ์ของพี่สรยุทธ์เนาะ
อืม
แล้วไอก็ได้เขียนตอบไปแล้วแต่ทีนี้มันมีหลายเวทีมันมีหลายจังหวะมากมันมีทั้งเรื่อง IT มีทั้งเรื่องแอปล่มอันนี้อยู่ในหมวดเดียวกันมันมีทั้งเรื่องแต่ละโครงการยิบย่อยต่างๆใครได้งานไปบ้างอ่ะแล้วก็ยังไม่ได้แจกแจงอีกหลายอันแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
อืม อืม
การลงทุนอันนี้เป็นอีกก้อนใหญ่ๆที่น่าจะต้องเปิดเลยอ่ะ
ใช่
อยากพูดอะไรนะตอนนี้บ้างคะ
คือ สิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดนะไอ้ต้องบอกว่าสิ่งที่พรรคประชาชนไอ้เนม แล้วก็ทีมประกันสังคมก้าวหน้าทำอ่ะ เพราะว่าพวกเรารู้แน่แก่ใจว่าอีก25ปีข้างหน้า เงินมันจะหมดจากกองทุน มันจะมีวันที่เงินเข้ากับเงินออกอ่ะมันไม่ balance แล้วสุดท้ายคือมันจะค่อยๆหมด แล้วการที่เราจะแก้ไข เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอีก25ปีในอนาคตข้างหน้าได้เราต้องแก้ตั้งแต่วันนี้
อืม
ที่เรามาเปิดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องการใช้งบประมาณที่มันไม่โปร่งใส มันน่าจะมีปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่ามาเปิดเอามันนะ
อืม
แต่เราอยากจะบอกว่าทุกๆ1ล้านบาทที่ประหยัดได้อะ ถ้าลงทุนอีก30ปีข้างหน้าให้ได้ 5% ทุกปีอะมันจะกลายเป็น 4.32 ล้านคือคูณ4เท่า ดังนั้นถ้าคุณอยากจะหยุดการล่มของกองทุนน่ะคุณต้องประหยัดเซฟเงินให้ได้มากที่สุดและเอาไปลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนที่มันมากที่สุดเพราะว่านี่คือ ตัวคูณ ตัวแปรที่จะทำให้กองทุนไม่ล่มคือเอาเงินไปลงทุน อ่ะอันนี้ประเด็นที่1 2ก็คือ ประกันสังคมเนี่ย มันเป็นแค่ ฉบับย่อของรัฐไทย ถามว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงแบบทำเรื่องประกันสังคมได้ทะลุทะลวงใช่ไหมมีข้อมูลนู่นนี่นั่นเอามาเปิดได้หมดอะไรเงี้ยรวมถึงว่าเฮ้ยทำไมพูดถึงแต่ประกันสังคมไม่พูดถึงสปสช. คำตอบก็คือเพราะว่า เพื่อนของเราทีมประกันสังคมก้าวหน้า ถืออำนาจฝ่ายบริหาร เหมือนรัฐบาลน่ะถืออำนาจงบประมาณถืออำนาจบริหารคนแล้วก็ออกกฎระเบียบ ที่ใช้ในสำนักงานประกันสังคม เพราะเขาถืออำนาจแบบเดียวกับที่รัฐบาลถือมันถึงสามารถที่จะทะลุทะลวงได้ ดังนั้น ถามว่าทำไมคุณยังไม่เจาะสปสช.สักทีคือเราอภิปรายมาตลอดนะแต่ประเด็นคือเราไม่มีคนที่อยู่ข้างใน ที่คอยเอาข้อมูลออกมาแล้วก็ให้พวกเรา
อืม
ถ้ามีบอร์ดสักคนหนึ่ง3คน5คน ที่เป็นพวกเราแล้วก็ยินดีจะให้ข้อมูลก็เอามาสิพร้อมมาก ในการที่จะแบบ มีข้อมูลแล้วก็ทำให้ทุกคนสนใจแล้วก็แบบทำให้มันเป็นกระแสสังคมจะได้เกิดการปฏิรูปแต่ประเด็นก็คือว่าเรายังไม่ได้ถืออำนาจบริหาร ดังนั้น ถ้าอยากนะคะ ให้พรรคประชาชน ไปแหกอะไรที่ มันใช้อำนาจบริหารน่ะ กาค่ะ2ใบ กาให้ไปทำ
<chuckles> เฮ้ยอยู่ดีก็หาเสียงอะไรวะ
จริง
<chuckles>
เอ้าอันนี้คือประชดประชันด้วยรู้ว่าเขาไม่เลือกหรอกคนที่ตั้งคำถามแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลายๆคนจะบอกว่ารักชนกเธอเนี่ยมันแบบตัวร้ายมาพูดอะไรเรื่องนี้ตอนใกล้ๆเลือกตั้ง ให้สัมภาษณ์รายการ Jomquan ไป3รอบแล้วมั้งปีนี้4รอบแล้วมั้งจะมาบอกว่าทำตอนเลือกตั้ง ข่าวเนี่ยออกแทบจะทุกอาทิตย์มีเรื่องประกันสังคมทุกอาทิตย์ พี่ดูข่าวช่องไหน บอกทีจะได้
<laughs>
ช่วยบอกทีคือทำมาปีหนึ่งไม่ได้มาทำตอนนี้แล้วไอ้อยากจะบอกว่า <coughs> เรื่องที่มันทำให้ผู้ประกันตนโกรธจนมันจุดติดกระแสประกันสังคมแล้ว <laughs> ทำให้คุณสรยุทธ์ตอนนี้ แบบเกินการควบคุมไปแล้วอ่ะสื่ออื่นๆด้วยนะพี่ป่าต่อยอะไรอย่างเงี้ย พี่ติอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันเกินควบคุมเพราะอะไรปะ
เออ เออเออ
เพราะคุณน่ะ พยายามที่จะรัฐประหารบอร์ดประกันสังคมเว้ย
อืม
คือเรื่องเนี้ยไอจะบอกนะตอนแรกอะคือแบบเชี่ยอธิบายกันยังไงดีวะมันเข้าใจยากมาก เพราะมันเป็นเรื่องแบบคือเขาอ้างไงว่า1สิทธิ์1เสียงโอ้ฟังดูแบบเออว่ะใช่ตามรัฐธรรมนูญเออใช่ก็น่าจะต้องเปลี่ยนระเบียบเลือกตั้งนะ1สิทธิ์1เสียงโอเคแต่
อืม
ใจความสำคัญของมันก็คือว่าคนที่เคยเป็นบอร์ดจากการแต่งตั้งอะแล้วมึงก็อยู่ในบอร์ดนี้มาทำมาหากินเวียนว่ายตายเกิดในบอร์ดนี้มาพอถึงวันที่มึงต้องลงเลือกตั้งปุ๊บแพ้ พอแพ้ปุ๊บโอ้โห ecosystem เปลี่ยนหมดเลยเดี๋ยวก็มาตัดงบไอทีเดี๋ยวจะมามีปัญหาเรื่องปฏิทินเสื้อกับหมวกที่เขาทำแจกของคนที่มันแบบเป็นฐานเสียงของเขาอะทำแจกมาตั้งนานมึงมาตัด มันรวนไปหมด เอาแม่งไว้ไม่ได้ เอาแม่งไว้ไม่ได้ทำไง ก็เป็นปกติของ เรียกว่าอะไรนะเสียงข้างน้อยที่แพ้เลือกตั้งอะ ในสังคมเราเลย พอแพ้เลือกตั้งกลับมาผ่านการเลือกตั้งไม่ได้ รัฐประหารแก้กติกาหรือฉีกกติกา ซึ่ง ในบอร์ดประกันสังคมเนี่ยคือเขาทำกันมาเป็นกระบวนการไงอะ ไอคนที่เป็นสวใช่ไหมอะชงมาแล้วบอกเอ้ยไม่ได้เกี่ยวกันนะไม่รู้จักกันชงมาเพราะว่าเป็นสวที่สนใจเรื่องประกันสังคมมึงนั่นแหละ เลือกตั้งเราแพ้ อีกอนุนึงโอ้ยไม่เกี่ยวเลยไม่ได้อะไรกันเลยศึกษามาเฉยมึงก็เลือกตั้งแล้วแพ้เหมือนกัน แล้วก็บอกว่ามาสองสายนะมาบรรจบกันอุ้ยพอดีเลยเห็นตรงกับประกันสังคมแก้ระเบียบเลือกตั้งกันดีกว่าเพราะมีคนเห็นตรงกันเยอะก็พวกมึงทั้งนั้นนะคะ พวกคุณทั้งนั้นนะคะที่แพ้เลือกตั้งกันมาแล้วก็มารวมหัวกันเป็นอำนาจเก่าที่เคยไปหาส่วนต่างจากโครงการต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็มารวมหัวกัน รัฐประหารบอร์ด ดังนั้น ง่ายๆที่สุดเลยไอ้ก็แค่ชี้ให้ผู้ประกันตนได้รับรู้รับทราบว่าสิทธิ์ที่ท่านเคยมีในบอร์ด1ใน3มันกำลังจะกลายเป็น1ใน21ท่านเคยเลือกได้1ใน3กลายเป็นว่าท่านเลือกได้1ใน21แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ย มันคือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเอาเราไว้ไม่ได้แค่นี้เองก็คือทำให้ผู้ประกันตนเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเงินของเขาแล้วเชื่อว่า เขา จะ take action ซึ่งประเด็นก็คือว่าผู้ประกันตนเนี่ย ไม่ใช่แค่ผู้ใช้แรงงานหรือมนุษย์เงินเดือนนะคะ สื่ออย่างคุณสรยุทธ์ก็ส่งประกันสังคม คนในไทยรัฐก็ส่งประกันสังคมเดอะสแตนดาร์ดก็ส่งประกันสังคม Jomquan ก็ส่งประกันสังคมติงข่าวก็ส่งประกันสังคม โอ้โหพอคุณเปิดศึกกับผู้ประกันตนที่เป็นสื่อด้วย ไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นปะ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแทบไม่ต้องเขียนอะไรเลย ไปหาเสียงไปพะเยา ไปกิน ข้าวแคบที่อุตรดิตถ์แล้วก็นั่งอ่านเนี่ยแล้วอันไหนชอบก็แชร์ ผู้ประกันตนเขาจัดการให้ผู้ประกันตนจัดสรร
อืม คุณคิดว่า ถ้าคุยกับคนในคุณคิดว่าเขาเปลี่ยนไหมเขาจะเปลี่ยนไหมไอการเลือกตั้งเนี่ยคุณตรีนุชเซ็นไหม หรือเขาจะดันให้เปลี่ยนเหรอ
เซ็น พี่ เงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะคะ ตึกสกายนายตึกเดียวพี่คิดว่าแบ่งกันเท่ากี่คนนะ
อืม
4,000 ล้านอะ
<laughs>
เอ้า
แบ่งเลยเหรอ
เราจะไป <laughs> ไม่ต้องกระมิดกระเมียนจริงๆ
เหรอ
ไม่ต้องมาทำแบบอุ้ยพูดได้ไหมเรื่องทุจริตของท่านมันทำ พวกมันทำ พวกมันทำแล้วเรา จะขวางไม่ให้มันทำแบบนี้ได้อีกนั่นแหละคือเหตุผลที่จะไม่เอาพวกเราไว้ ไม่ใช่แค่ในสำนักงานประกันสังคมด้วยนั่นคือเหตุผลที่องคาพยพสีส้ม ถูกสกัดมาตลอด คุณคิดว่านี่นะแค่ประกันสังคมนะปีหนึ่งอะเอามาใช้ได้ 20,000 ล้านเงินที่จะเอาไปลงทุนแบบสุรุ่ยสุร่ายอีกเอามาใช้สักปีละหมื่นอะ โอ้โห อยู่กันอย่างราชามากี่สิบปี เพราะเงินผู้ประกันตน แล้วคุณคิดว่าเงินงบประมาณที่เป็นงบประมาณแผ่นดินอะ4 ล้านล้านต่อปีในรัฐวิสาหกิจอีก4 ล้านล้าน คุณคิดว่า แล้วเขาจะเอาเราไว้เหรอคะ มันถึงสกัดกันทุกทางไง
เพราะฉะนั้นคือเราคิดว่าคือถ้าเราเชื่อว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ยังไงเขาก็เซ็นต่อให้กระแสมันมาถึงตอนนี้ยังไงก็เซ็นแล้วก็จะเปลี่ยนวิธีการเลือกบอร์ดประกันสังคมแน่ๆหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้มันอืม
และ นะ เอาพูดจริงๆอันนี้ไม่ได้หาเสียงถ้าพรรคประชาชนแพ้เลือกตั้งอ่ะยังไงก็เปลี่ยน เพราะมันเป็นอำนาจของรัฐมนตรี และ
อืม
คืองี้ มันจะคือไอ้เรื่องประชาพิจารณ์อ่ะมันจะจบใกล้ๆช่วงสมัยคุณตรีนุช ถ้าคุณตรีนุชคิดว่ามันคุ้มกับการที่จะออกไปแบบที่เซ็นไอ้ระเบียบนี้ทิ้งไว้อ่ะถ้าเขาคิดกดเครื่องคิดเลขแล้วนะว่ามันคุ้มนะที่จะโดนผู้ประกันตนกลด่าไปตลอดชีวิตกับสิ่งที่เขาได้หรือกับสิ่งที่เขาทำอ่ะ
อืมอืม
เขาก็จะทำแต่ถ้าเขาคิดว่ามันไม่คุ้มเขาก็จะรอรัฐบาลถัดไปให้มาเซ็นแทนซึ่ง ถ้าไอ้พูดเลยถ้าไม่ใช่รัฐบาลพรรคประชาชนยังไงก็เซ็น ยังไงก็เซ็น มันคือเดิมพัน
นี่ยังไม่ได้เปิด
มันคือเดิมพันของพวกเราเหมือนกัน
อืม
ชนะเลือกตั้งครั้งนี้ มันคือเดิมพันของผู้ประกันตน25ล้านคนด้วยคือจริงๆมันคือเดิมพันของคน70ล้านเว้ยพี่มันคืออนาคตของคน70ล้าน แต่มันอาจจะไม่
คือตอนนี้
เท่าเราหรอกเราคือคนที่เห็นทุกอย่างเห็นข้อมูลเห็นการกระทำ เราเลยต้องพยายามอธิบายเราเลยต้องพยายามสื่อสารให้ทุกคนรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้
ขออีกหน่อยนะไอซ์เพราะว่ามันต่อเนื่องนะคะคือจะบอกว่าจริงๆตอนนี้ประเด็นมันพูดกันไปถึงว่าจะไม่ให้มันมีสภาพเป็นราชการละเอาออกจากกระทรวงแรงงานถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือมันพูดกันไปจนถึงตอนนั้นแล้วพรรคการเมืองก็เห็นไปในทางเดียวกันโอเคช่วงหาเสียงกูเข้าใจแต่ว่าก็คือว่า
อืม
แต่คุณคิดว่าก็เขาก็จะยังเซ็นจะยังยึดเอาไว้จะยังเปลี่ยนการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมฝ่ายลูกจ้างอยู่ดีหรอคือคุณคิดว่าเขากล้าทำอย่างนั้นแน่ๆถูกไหม
พี่เกิดและโตในประเทศนี้ คุณเกิดและโตในประเทศ
เหมือนโดน เหมือนกูโดนย้อน
คือเป็นคำถามที่ อุ๊ยกล้าเหรอกล้าเหรอตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว
นี่ยังไม่ต้องเซ็นเรื่องนั้นนะเอาแค่กูโดนเก็บ800กว่ากูก็แบบ
กล้า ใช่ไหม เรื่องใหญ่นะเว้ยเพิ่มขึ้นมาเกือบ100อ่ะ ใช่ไหม เรื่องใหญ่นะเว้ยบิ๊กดีลนะเว้ยพี่
มากสิ
แล้วแบบโอ้โห คืองี้ถ้ามึงเพิ่มถ้าให้จ่ายเงินเพิ่มแล้วบอกโอเคทำฟันจาก900นะเป็น 1,500 โอเคเอ้ยน่าสนใจ สิทธิ์รักษาเลือกสิทธิ์โรงพยาบาลได้เพิ่มเติมน่าสนใจเพิ่มบำนาญโอเคนี่หว่าแต่ ก้มหน้ามองดูบิลเงินเดือนตัดไป875เงยหน้าขึ้นมามึงทำสูตรตัวละ 5,000 แจกคน 7,000 คน ปฏิทินประกันสังคมปีละ70ล้าน ทำหมวก ทำเสื้อแจกคนในเครือข่ายตึกสกายนายลงทุนในที่ยุโรป นี่ไง
แต่ว่า ไม่ใช่เงินผู้ประกันตนฝ่ายเดียวนะคะ
ตรรกะวิบัติ เงินที่ทุกคนส่งเข้ามาในกองทุนนี้ ไม่ว่าจะมาจากรัฐหรือมาจาก นายจ้างพอเข้าไปอยู่ในกองทุนนี้แล้วคือเงินผู้ประกันตนมันคือเงินที่เป็นหลังพิงสุดท้ายของแค่ผู้ประกันตนเท่านั้น แนวคิดของมันก็คือว่าที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานก่อนที่จะมีประกันสังคมเนี่ย คือคนน่ะมันจะขูดรีดแรงงานเท่าไหร่ก็ได้นึกออกปะเพราะว่ามันมีคนที่ยอมจ่ายแบบต่ำที่สุดต่ำที่สุดอยู่แล้วดังนั้นคือเราจะคุ้มครองแรงงานไงหรือแรงงานในบางสายอาชีพที่เขาไม่ได้แบบมีการศึกษาที่สูงอ่ะเขาก็ไม่ได้วางแผนอนาคตเขาไม่รู้หรอกว่าโอเค60ฉันจะเป็นไงอะไรเงี้ยดังนั้นรัฐอ่ะต้องมาคิดให้รัฐอาจจะต้องแบบว่าโพวายบางอย่างที่เป็นหลังพิงสุดท้ายมันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นแนวคิดของกองทุนประกันสังคมดังนั้นเงินนี้คือเงินที่เขาจะให้ผู้ประกันตน ไอ้คนที่บอกว่า ใช้ได้เพราะว่ารัฐก็สมทบให้ได้นายจ้างก็สมทบ คนแบบนี้ไม่ควรมีอำนาจ ไม่ควรขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูง ไม่ควรเป็นรัฐมนตรีไม่ควรเป็นข้าราชการระดับสูงความคิดอันตรายมาก
อีกอย่างหนึ่งกฎหมายให้กรอบไว้ 10% คุณก็เข้าใจเนี่ยคะคุณรักชนกนี่ใช้ยังไม่เกิน 3% เลยนะคะ
คือเวลาคุณพูดความจริงอ่ะคุณอย่าพูดแค่ครึ่งเดียวพูดทั้งหมดให้คนเข้าใจทั้งหมด 10% เนี้ยกฎหมายมันเขียนตั้งแต่เมื่อ33ปีที่แล้วป่ะตั้งแต่ก่อตั้งประกันสังคมอ่ะตอนนั้นอ่ะคนมันส่งแค่หลักหมื่นหลักแสน ดังนั้นอ่ะเขาก็เลยเขียนกรอบไว้กว้างๆเพื่อที่จะได้มีเงินมากเพียงพอในการบริหารจัดการ เขาก็เลยใส่ไว้อ่ะ 10% แล้วกันเมื่อก่อนมันก็อาจจะแบบหลักพันล้านใช่ไหมหลัก 5,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่พอกองทุนมันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันต้องบอกว่ากฎหมายมันล้าหลังมันไม่ถูกแก้มันไม่ได้ถูกปรับปรุงไอ้ 10% นี้ทุกวันนี้มัน 20,000 อ่ะ แล้วคุณจะบอกว่าอุ๊ยใช้ไม่ถึง 10% เลยค่ะใช้ 3% มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณใช้กี่บาท คุณจะใช้เต็มแม็กก็ได้ แต่ คุณใช้ไปกับอะไรคุณใช้แล้วมันมีประสิทธิภาพไหมใช้แล้วผู้ประกันตนได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเอาไปอำนวยความสะดวกอะโทรมาปุ๊บติดเลย จะเอาไปทำระบบ call center โทรมาเนี่ยรับประกันไม่เกิน10วิได้รับบริการอะไรอย่างเงี้ยอะเพิ่มงบประมาณไอคิดว่ามันก็น่าจะโอเคหรือเพิ่มแบบไปบริการหน้างานไม่ต้องรออ่ะว่ากันไปแต่นี่ก็คือว่า มึงเอาไปทำอะไร Water Mist 79 ล้านซึ่งก็แค่เปลี่ยนร้านเจ้าซื้อก็ได้ จะอยากจะทำ telemedicine 700 ล้านมันภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขไหม ท้องถิ่นไหม อยากจะทำ financial gateway ไม่ใช่หน้าที่ อยากจะทำโอ้โหอะไรแบบอลังการอ่ะก็คือ หยุด ไม่ต้องทำไม่ให้ทำ
สุดท้ายก็คือว่า ทุกอย่างที่ทำมาไม่ว่าคุณจะวิจารณ์ยังไงตรวจสอบยังไงแต่มันถูกระเบียบมันถูกขั้นตอนมันมีขั้นตอนลำดับชั้นของมันในการเสนอ เอาผิดเขาไม่ได้
เราถึงต้องช่วยกันด่าไง
อันนี้ชวนใช่ไหม
ถ้ากฎหมาย ถ้ากฎหมาย เอาผิดไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเสือดำเรื่อง ขับชนคนแล้วหนีลูกคนรวยขับชนคนแล้วหนีสิ่งที่ประชาชนทำได้คืออะไรคะ ด่าค่ะ คนพวกเนี้ยนะคะ ถึงที่สุดยังไงอะหน้าเขาบางเว้ย ดูดิ ไอ้ยกตัวอย่างนะเรื่องสูตรแคร์ สูตรบำนาญแคร์ที่จะแก้ทำให้มันเป็นแบบว่าคือส่งเท่าไหร่ได้เท่านั้นน่ะตอนแรกนะโอ้โหหัวเด็ดตีนขาดข้าราชการไม่เอานายจ้างไม่เอาพอกูประกาศชื่อปุ๊บว่านายจ้างมีใคร ข้าราชการในบอร์ดมีใคร สื่อคะวันที่โหวตเชิญมาอยู่ที่หน้าห้องประชุมเลยค่ะ นายจ้างออกมาปุ๊บจ่อไมค์ อุ้ย สนับสนุนมาตลอดเลยเป็นนายจ้างแต่สนับสนุนมาตลอดเรื่องนี้อยากให้ทำมานานแล้ว อ้าว จริงพอมันมีกล้องจับพอมันสังคมมันจับจ้องอ่ะ พอมันโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักๆอ่ะ สันดานคนเรามันจะดีขึ้นเอง คืออยู่ดีๆสามัญสำนึกที่มันหายไปอ่ะมันจะกลับมา จริง วิธีนี้ได้ผล ระเบียบทำอะไรเขาไม่ได้
มีหน้า
แต่พวกเราร่วมกันลงโทษเขาได้ค่ะ
เนี่ยมีหน้าไม่ค่อยชินกับคำชมเนาะ <laughs> พร้อมปะทะเฉยๆไม่อย่ามายกยอค่ะขอร้องคือดิฉันไม่สะดวกจริงๆ
ด่าเหอะจริงๆ
<laughs> ไม่ได้ฝึกมาค่ะขอโทษด้วย
<laughs> ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
<laughs> เพราะเอิญไอไม่ได้ฝึกมาค่ะทุกคนอย่าเพิ่งน้องยังใหม่อยู่ค่ะ